วันนี้เรามาโชว์วิธีการเครื่องพิมพ์ วันนี้เรามีพิมพ์กล่องเค้กอยู่ 12,000 ใบเพิ่งได้ออเดอร์มาเมื่อเย็นเนี้ย ลูกค้าเอาบล็อกพิมพ์มาให้ เลยจัดเลยครับผม ตามคำขอพรุ่งนี้ 12,000 ใบกล่องเค้ก พอดีบริษัทเดิมผลิตไม่ทัน เราก็เลยรับช่วงมาให้ ลูกค้าบอกช่วยหน่อยช่วยหน่อย ได้ 12,000 ใบ8 โมงเช้าถึงลูกค้า บอกว่าจองตู้ไว้แล้วต้องออกญี่ปุ่น นี่นะครับผม อันนี้ speed ขั้นต้นก็คือ 20 ใบต่อนาทีแล้วเราจะขยับไป 40 ใบต่อนาที แล้วจะขยับไป 80 maximum เราอยู่ที่ 120 ใบต่อนาที ตอนนี้ปล่อย warm เครื่องไปก่อนให้เครื่องมันนิ่งๆ เพราะว่าตอนนี้กำลังเช็คสี QC กำลังวัดไซส์ เดี๋ยวถ้า speed เร็วแล้วเดี๋ยวเราโชว์ speed เร็วให้ดูครับผม คือมีคนถามว่าเฮ้ยทำไมสตาร์ท กล่องไก่ที่จำนวนเยอะจังอยากบอกว่า200 ใบ คุณเอา80ไปหารดูก็รู้ครับผม8 1 8 8 2 16 8 3 24 3 นาทีเราได้240ใบ สั่งต่ำกว่านั้นนะผม test เครื่องก็หมดแล้ว สำหรับ ชื่อปาล์มนะแต่สำหรับกลุ่มมาตรฐานก็คือกล่องมาตรฐานมีกล่องไก่2 ตัวอันนั้น เราคือ ผลิตเยอะอยู่แล้วครั้งละพันมันขึ้นได้อยู่แล้วผมคุณสั่งมาเท่าไหร่เราก็ส่งแต่ขั้นต่ำ100 ใบ50 ใบรับเองที่หน้าบริษัทครับผม เพราะไม่คุ้มค่าน้ำมันวิ่งไปส่ง โอเคครับผมนี่คือกำลังเซตเครื่องอยู่กระดาษสั่งมาใหม่ๆเลยกระดาษลงมาใหม่ๆเดี๋ยวไปดูกระดาษกัน กระดาษลงมาใหม่ๆเลย นี่ก็ใช่นะครับนี่ก็ใช่ อันนี้เตรียมลงอยู่ ลงเลยครับลงเลยครับผมถ่ายโอเฉย ถ่ายโอเฉยอันนี้กระดาษเตรียมลง เรากลับมาที่เดิมกลับมาที่เดิมเขาลงกระดาษมันมืดมองไม่เห็น <laughs> แถมพนักงานลงกระดาษตกใจ อันนี้ใส่คนใส่เริ่มไม่ทันแล้วคนใส่เริ่มไม่ทันแล้ว ไหลมาเรื่อยตอนนี้ขยับไปที่35 ใบแล้วขยับไปที่40เดี๋ยวแป๊บนึงขยับที่40ครับผม อ้าวแบตเตอรี่อ่อนเอาแค่นี้ก่อนแค่นี้ก่อนครับผมแบตเตอรี่อ่อนสวัสดีครับเดี๋ยวผมขอชาร์จแบตแล้วมาถ่ายใหม่